เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าในอดีตเนี่ยไม่มีชายคนหนึ่งเนี่ยที่หยิบวัสดุชิ้นหนึ่งมาผิดในการลบรอยดินสอหรือปากกาเนี่ยทุกวันนี้นะคะเราอาจจะยังไม่ได้ใช้ยางลบอย่างทุกวันนี้ก็ได้ค่ะแต่เราอาจจะยังใช้ขนมปังในการลบรอยดินสอค่ะทุกคน ต้นไปเจอบทความหนึ่งใน Blockdit มาค่ะทุกคนที่พูดถึงประวัติของยางลบค่ะเขาบอกว่าไม่มีความสำเร็จใดได้มาเพราะความบังเอิญแต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเห็นโอกาสในความบังเอิญนั้นค่ะทีนี้ต้องจะพาทุกคนย้อนไปดูสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้กันนะคะไอ้สิ่งประดิษฐ์สารพัดประโยชน์ที่เราเคยใช้อวดเพื่อนตอนเด็กหรือบางคนก็เคยกินยางลบกันเข้าไปแล้วนะคะว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครเป็นคนเริ่มคิดนะคะเมื่อก่อนนะคะเราไม่ได้มียางลบใช้กันตั้งแต่แรกค่ะแล้วตัวยางลบก็ไม่ได้ถูกคิดค้นมาแต่แรกเพื่อใช้ในการลบรอยดินสอด้วยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ตัวขนมปังมาใช้ในการลบรอยดินสอค่ะแต่มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะแต่ด้วยความที่ช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีวัสดุอุปกรณ์อื่นให้ใช้นะคะขนมปังมันก็เลยเป็นสิ่งเดียวที่ราคาถูกหาได้ง่ายนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้โดยทั่วไปด้วยค่ะจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะตัวยางลบก็ได้ถือกำเนิดขึ้นค่ะต้องเล่ามาเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีคนรู้จักสิ่งที่เรียกว่ายางกันมาอยู่แล้วด้วยนะคะเพียงแต่มันไม่ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นยางลบตั้งแต่แรกค่ะจนช่วงนั้นเนี่ยมีชายที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดแนนค่ะคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งนะทุกคนที่ อาจจะมีโต๊ะที่รกรุงรังเนาะมีของอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมดเลยในจังหวะที่ทำงานเนี่ยเขาก็เผลอไปหยิบไอ้ก้อนยางอันนึงเนี่ยมาใช้ในการลบรอยดินสอค่ะแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัวยางเนี่ยไอ้ก้อนยางที่เขาหยิบมาผิดเนี่ยมันสามารถใช้ลบรอยดินสอได้ด้วยเหมือนกันค่ะก็เลยนับเป็นการค้นพบครั้งแรกนะคะของเจ้าก้อนยางนี้ที่สามารถใช้ลบรอยดินสอต่างๆได้นั่นเองค่ะเอ็ดเวิร์ดนะคะก็เลยกลายเป็นคนที่คิดค้นแล้วก็ค้นพบยางลบก้อนแรกของโลกค่ะแต่ด้วยความที่พอมันเป็นยางสมัยนั้นเนาะแบบยางดิบๆที่เอามาใช้เป็นก้อนยางเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของกลิ่นที่จะเหม็นแล้วก็สภาพยางที่อาจจะไวต่อสภาพอากาศด้วยนะคะในยุคนั้นยางลบของคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ฮอตฮิตเป็นแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งแปดสามเก้า นะคะ คุณชากูดเยียเนี่ยก็ได้ค้นพบวิธีการ vulcanization ค่ะ ซึ่งเป็นการนำกำมะถันเนี่ยมาใส่ลงไปในยางธรรมชาติเพื่อยืดอายุการใช้งานของยางค่ะ แล้วก็เลยเกิดเป็นยางลบแบบที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเนี่ยเราก็ได้เห็นดีไซน์ของยางลบที่พัฒนาการแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามลักษณะของการใช้งานเนาะ อย่างเช่นตัวดินสอที่มียางลบติดมาที่ก้นใช่ไหมคะ มันถูกคิดค้นในปี หนึ่งแปดห้าแปด ค่ะ โดยชายที่ชื่อว่าไฮแมนลิปแมนค่ะ แน่นอนว่าไอเดียมันก็เกิดจากการไม่ได้อยากพกของหลายสิ่งหลายอย่างไปพร้อมๆกันเนาะ ถ้าทำให้สองสิ่งนี้เนี่ยมันมาผูกติดกันได้ก็อาจจะทำให้การพกพาหรือการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอนว่าไอยางลบที่มันติดกับดินสอเนี่ยก็ฮิตมากในยุโรปช่วงนั้นด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือที่มาของสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ายางลบนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปเนาะมันก็เกิดมาจากความผิดพลาดเกิดมาจากความบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าความไม่ได้ตั้งใจนั้นเนี่ยก็ถูกพลิกเป็นโอกาสจนกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราใช้กันอยู่ทั่วโลกแบบทุกวันนี้เลยค่ะฝากทุกคนนะคะ ติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้นะคะ ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด Follow ช่องของ Creative Talk กันไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ